สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำเกี๊ยวกุ้งนะคะ สำหรับเอาไว้ทานกับสุกี้ เกี๊ยวกุ้งก็มีส่วนผสมคือ กุ้งสด น้ำมันงา เกลือ และแผ่นเกี๊ยว น้ำมันงาดิฉันเลือกน้ำมันงาบริสุทธิ์ 100% สกัดโดยวิธีธรรมชาติของ sunsauce ก่อนอื่นเราก็นำกุ้ง นะคะ ตามด้วยน้ำมันงา เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นพักไว้ 10 นาที เมื่อเราหมักกุ้งได้ 10 นาทีแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาห่อเกี๊ยวกัน วิธีห่อเกี๊ยวนะคะ กุ้ง เอาน้ำมันงาแตะรอบๆแผ่นเกี๊ยวนิดนึง จากนั้นประกบแผ่นเกี๊ยวให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เอาน้ำมันงาทาปลายแผ่นเกี๊ยวนิดนึง ทำเป็นรูปเหมือนใบโพธิ์ เราก็จะได้เกี๊ยวกุ้ง
Sunsauce Sunsauce อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน